สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพและเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ช่างกรสิมาเว้าถึงเรื่องห่วงแคปซูลนะ ห่วงแคปซูลตัวนี้สำหรับงานถักสร้อยนะครับเนาะ อธิบายถึงการทำห่วงแคปซูลนะ เฮ็ดจั่งใดนะ มันได้อุปุ มันสิได้อุปุจั่งซี้นะ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวช่างกรจะมา พี่น้องพามาเบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับห่วงแคปซูลที่จะใส่นะครับ มัดใส่สร้อย ใส่สร้อยห้อยพระนั่นเนาะ คือห่วงแคปซูลนะครับ มันจะเฮ็ดมาสามชั้นนะครับเนาะ ความยาว ความสั้นยาวก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าคือเวลาเฮ็ดห่วงแคปซูลนะ มันจะไล่ใส่จั่งซี้ครับ เริ่มจากสั้น ยาว กลางนะครับ ความยาวความนั่นจะบ่เท่ากันนะ เพราะว่ามันไล่ระดับชั้นนะ ที่เราสิมามัดใส่กันครับ ก็ห่างกันบ่หลายนะ ในลักษณะการจะถักทำห่วงแคปซูล เฮ็ดให้มันนั่นได้พอดีนะครับเนาะ คือความยาวบ่กะเกณฑ์ครับ แล้วเราก็มามัดใส่ในลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งนะ พันมันก็สิอยู่รอบพอดีนะ แต่ชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองก็มาใส่ครับ มันก็สิอยู่จั่งซี้พอดี เห็นบ่ครับ มันจะถักได้ระยะของมันพอดีเลยนะครับ นี่จั่งซี้ครับ นี่ก็คือเป็นห่วง มันจะขึ้นมาเป็นห่วง ลักษณะที่วางได้ระดับชั้นพอดีครับ คือความห่างนะ ความห่างของงานนะครับ นี่สั้นนี่ ความห่างความกว้างก็สิอยู่ประมาณ ไม้บรรทัดก็ประมาณเซน 2 นะครับ ระยะชั้นนะ อันเนี้ย ตัวแรกนะครับ ที่ถักนี่ผมใส่แกนสองเส้น แกนสองเส้นนี่ก็สิอยู่ในระยะประมาณ 5 มิลนะ นี่ลักษณะประมาณ 5 มิลครับ บัดนี้เราก็มาถักนะ แกนตัวนี้ครับ ตัวนี้ระยะห่างความกว้างนะ ก็จะอยู่ประมาณ 1 เซนนะ 1.2 นะ อยู่ประมาณ 1.2 มันสิวางลงได้จั่งซี้พอดีครับ ในระยะ 5 เนี่ย ช่วงเส้นตรงนี้ครับ ลวดลายตรงนี้ มันจะนั่นได้พอดี พอได้พอดีเสร็จนะ บาดที่นี่อันนี้นะครับ ชั้นที่สามก็คือชั้นแรกที่ต้องมัดนะ ชั้นแรกที่ต้องมัด ก็คือระยะห่างจากนี้กับอยู่ราวๆประมาณ 1.8 เซนนะ แล้วก็สิได้มาวางได้ตรงนี้พอดีเลย เห็นบ่ครับ มันจะวางได้ระดับพอดี มันจะวางระดับชั้นมันจะได้พอดีเลย เนี่ย เห็นบ่ บัดนี้ยามนั้นเราก็มามัดใส่สายสร้อยจั่งซี้ครับ แต่ว่ามัด เวลามัดมันจะมัดทีละชั้นนะพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ฝากไว้ครับ อธิบายแนวทางนิดๆหน่อยๆนะ สำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำครับผม อ่ะ คลิปนี้เป็นออเดิร์ฟนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยววิธีทำตามมาทีหลังครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ชื่นชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามช่างกรนำเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ